ถึงโอลด์แทฟฟอร์ดได้1-0นะครับส่วนลีดยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเอาชนะเอฟเวอร์ตันมาได้1-0ครับ Head to Head 5 ครั้งที่เคยพบกันล่าสุดก็เป็นสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคมใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลคู่แรกนะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับพบกับอาร์บีไลป์ซิกนะฮะทางเราจัดให้ไปกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับจบออกมาที่ชัยชนะของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านนะครับแชมป์เก่าชนะไปได้แบบสุดจัดนะครับ6-0นะฮะคู่นี้โหดจัดจบแบบนี้ก็ยิ้มหวานรับทรัพย์กันไปยินดีด้วยนะครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่2ครับปารีสแซงต์แชร์กแมงพบกับอองเช่นะครับทางเรากั้นใจให้ไปกับชาวสวนนะฮะ อย่างผู้มาเยือนอองเช่นะครับจบออกมาที่ชัยชนะของปารีสแซงต์แชร์กแมงตามคาดนะครับ1-0นะฮะจบเพียงเท่านี้ก็ต้องบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบคู่นี้สวนสำเร็จ ยินดีด้วยนะครับ สรุปผลวิเคราะห์คู่ที่3ครับเวสต์แฮม พบกับทางด้านเชลซีครับทางเราวัดใจไปกับเชลซีอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผลจบออกมาที่ชัยชนะแบบท่วมๆของสิงโตนั้นเงินครามเชลซี1-5นะครับคู่นี้ออกมาแบบนี้ก็ตรงเป้าเข้าวินกันไปอีกคู่ครับยินดีด้วยนะครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลปิดท้ายในคู่ที่4นะครับกับลาลีกาสเปนเรอัลเบติสนะครับพบกับอาราเบสนะฮะทางเราจัดไปให้สวนลองไปกับทางด้านผู้มาเยือนอย่างอาราเบสนะครับจบออกมาที่ชัยชนะของเรอัลเบติสเจ้าถิ่นครับ1-0ครับออกมาแบบนี้ต้องบอกเลยว่าสวนไม่สำเร็จนะครับอาราเบสต้านไม่อยู่คู่นี้พลาดไปขออภัยด้วยนะครับน่าเสียดายนะครับตรงเป้าเข้าวินไป3หลุดไป1นะครับฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละนะฮะวันนี้วันเสาร์โอกาสสู้อีกเพียบไปลุยกันต่อครับ สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นเชียร์ชมฟุตบอลที่เคารพทุกท่านนะครับมาพบกับเบียร์ไกเซอร์นำวิเคราะห์บอลเด็ดคัดเน้นๆมาจัดให้ทุกท่านอีกเป็นประจำทุกวันเหมือนเช่นเคยนะครับก่อนจะร่วมลุยร่วมลุ้นไปกับเรา ขอฝากทุกท่านสั่นกระดิ่งปิ๊งๆกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิเคราะห์ฟุตบอลเด็ดๆอัปเดตสดใหม่ก่อนใครทุกวันนะครับส่วนท่านใดมองหาช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลที่มีครบจบทุกลีก และความบันเทิงอีกมากมายครบวงจรปลอดภัยและใจดีมีทีเด็ดมาแจกเช้ายันดึกตรงเป้าเข้าวินกันบ่อยๆกับพี่ๆในกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอยตอบทุกคำถามที่ทุกท่านอยากรู้สนใจร่วมทางไปกับเราแอดไลน์มาที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วย หรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับเราพบกันในกลุ่มนะฮะวิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคมมีดังนี้นะครับวิเคราะห์บอลคู่ที่ 1 นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ 18:30 น.วิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่ 2 ครับปืนใหญ่อาร์เซนอลพบกับยุงทองลีดยูไนเต็ดนะครับ 23:30 น.วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 ครับโอลิมปิกมักไซนะครับพบกับปารีส FC นะครับ 4 ทุ่มวิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่ 4 เลบันเต้พบกับบาร์เซโลนา 2:30 น.ครับวันนี้วันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนนะครับจัดไปยาวๆกับ พวกเรานะฮะพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ วิเคราะห์บอลเด็ดคู่ที่1นะครับเปิดงานที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ จะเป็นการลงสนามเป็นเกมที่2ของทั้งคู่นะฮะโดยเกมแรกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดตัวได้อย่างเร้าใจสุดๆนะครับเก็บ3แต้มแรกโดยการทุบหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ขาบ้านไปได้0-4นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับก็เปิดตัวกุนซือใหม่อย่างโทมัสแฟรงค์ด้วยฟอร์มอันร้อนแรงนะครับเปิดรังถล่มน้องใหม่เบิร์นลี่ไป3-0ฮะ ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับทั้งคู่ครับ Head to Head แบ่งกันแพ้แบ่งกันชนะไปคนละ2หนนะครับและผลเสมอกันอีก1เกมครับ จากการพบกัน5ครั้งหลังสุดนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้านายจัดงานจัดโจทย์มาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ 1/1.5 ครับนั่นคือเกมนี้ต้องชนะสเปอร์2ประตูถึงจะอยู่ไหวครับ ซึ่งก็น่าคิดว่าจะห่างกันขนาดนั้นเชียวหรือนะครับเพราะว่าสเปอร์เองฤดูกาลที่แล้วก็มาชนะได้ชนิดที่ว่าขาดลอยคาบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-4นะครับ ถ้าจะว่าไปสเปอร์ไม่แพ้ที่นี่มา2ฤดูกาลติดกันแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้ทำให้คิดหนักเลยนะครับแต่ถ้ามองถึงความเปลี่ยนแปลงของทีมณเวลานี้ณตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ดูดีกว่าจริงๆนะครับในขณะที่กุนซือใหม่ของสเปอร์อย่างโทมัสแฟรงก์ก็ยังไม่ค่อยถนัดเกมเยือนสักเท่าไหร่นะครับตั้งแต่สมัยอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดแล้วนะฮะขอตัดสินใจอยู่กับปัจจุบันไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นในบ้านเกมแรกสภาพทีมค่อนข้างดีนะครับคงจะจัดหนักจัดเต็มเป็นแน่แท้ครับฟันธงแมนเชสเตอร์ซิตี้แก้มือได้สำเร็จ2ประตูน่ามีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่2ครับยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ กับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ เปิดบ้าน รับการมาเยือน ของน้องใหม่หน้าเก่าอย่างยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นการลงสนามในเกมที่2ของทั้งคู่นะครับโดยเกมแรกก็ชนะมาด้วยกันทั้งคู่ด้วยสกอร์เดียวกันครับ1-0เท่ากันนะครับอาร์เซนอลบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดได้1-0นะครับส่วนลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเอาชนะเอฟเวอร์ตันมาได้1-0ครับ Head to Head 5ครั้งที่เคยพบกันล่าสุดก็เป็นอาร์เซนอลชนะไปได้ทั้ง5เกมนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ครับเจ้านายจัดโจทย์กันไปที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลดีกว่ามากครับในช่อง 1.5 นั่นคือเจ้าทีมครับต้องชนะ2ประตูขึ้นไปถึงจะยิ้มหวานกันได้ทั่วหน้านะฮะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลขึ้นชื่อเรื่องถนัดเล่นในถิ่นตัวเองอยู่แล้วนะครับในขณะที่ลีดส์ยูไนเต็ดผู้มาเยือน เกมนอกบ้านก็ยังมีแผลให้เห็นบ้างนะครับขนาดในแชมเปี้ยนชิพก็ยังมีปัญหาเลยฮะคู่นี้ตัดสินใจไม่ยากครับขอฝากความหวังไปกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเล่นต่อหน้าแฟนบอลที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับเป็นเกมแรกไม่แพ้แน่ครับแต่จะชนะเท่าไหร่คงต้องไปลุ้นกันครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3นะครับย้ายมาที่ลีกเอิงกันบ้างนะครับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับพบกับ ปารีส FC นะฮะจะเป็นการลงสนามเป็นเกมที่2ของทั้งคู่ครับโดยเกมแรกครับแพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับด้วยสกอร์เดียวกัน1-0นะครับที่น่าขำมากๆก็คือทั้ง2ทีมดันแพ้ให้กับคู่แข่งที่มีผู้เล่น10คนมาเหมือนกันอีกนะครับไม่รู้จะเห็นใจหรือสมน้ำหน้าดีฮะทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ลูกพี่จัดโจทย์มาที่โอลิมปิกมาร์เซย์นะครับเจ้าถิ่นในเกมนี้ดีกว่าน้องใหม่ผู้มาเยือน 1/1.5 ครับนั่นคือมาร์เซย์ ต้องชนะให้ได้2ประตูถึงจะแตะขอบฟ้าได้นะครับแต่ถ้าดูจากเกมที่แล้วก็เหนื่อยใจไม่เบาเลยครับมาร์เซย์ครับคงจะต้องปวดหัวเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับกับโจทย์ที่ได้มาฮะ เพราะนักเตะภายในทีมครับก็มีปัญหาทะเลาะกันอีกนะครับไม่รู้ว่ากุนซืออย่างโรเบโตเดซาบี้นะครับจะเคลียร์ไปถึงไหนแล้วนะฮะเพราะว่า ถ้าทุกอย่างอยู่ในสถานการณ์ปกตินะครับ2ประตูที่ต้องการ กับปารีส FC แบบนี้ก็ต้องบอกว่าหวานๆครับสบายๆฮะคู่นี้เลยขอวัดใจไปกับความเป็นมืออาชีพของโอลิมปิกมาร์เซย์ จะจัดการน้องใหม่ไปได้ตามเป้าหมายครับคู่นี้อย่าลืมติดสูงไปด้วยนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 4 ปิดท้ายกับลาลิกาสเปนนะครับเลบันเต้เปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาแชมป์เก่าครับเลบันเต้ เจองานใหญ่เลยนะครับสำหรับเกมนี้จะเป็นการลงสนามเป็นเกมที่ 2 ของทั้งคู่นะครับโดยเกมแรกเลบันเต้ออกไปเยือนอาราเบสนะครับแพ้มา2-1นะครับโดนนาทีบาป 90+2 มาฮะ ส่วนบาร์เซโลนาครับเปิดตัวได้ดุสุดๆครับชนะมายอร์กาถึงถิ่น0-3ครับเกมนี้เจ้าถิ่นมายอร์กาโดน2ใบแดงไปด้วยนะครับทำให้บาร์เซโลนาเก็บ3แต้มในฐานะทีมเยือนแบบชิวๆไป3-0นะครับ ก็ เจ้าคุณท่านกันโจทย์มาที่บาร์เซโลนาครับดีกว่าเจ้าถิ่นเยอะแยะครับถึง 1.5/2 ครับนั่นคือบาร์เซโลนาต้องมี2ประตูขึ้นไปถึงจะตรงเป้าเข้าวินได้นะครับ ดูจากฟอร์มอันร้อนแรงของเจ้าบุญทุ่มแล้วก็มีสิทธิ์เลยที่จะเกิดขึ้นได้ครับนักเตะบาร์เซโลนาดูสดชื่นแบบสุดๆฮะแม้ว่า Head to Head ครับจะบอกว่าบาร์เซโลนามาเยือนเลบันเต้ชนะได้แต่ชนะไม่เคยขาดเลยนะครับก็ตามทีฮะคู่นี้ น่าจะมาไหวครับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาน่าข้ามโจทย์ได้พร้อมกับติดสูงตามไปด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ทบทวนวิเคราะห์บอลเด็ดจัดเน้นให้ไป ทางใดกันบ้างนะครับ คู่ที่1ครับอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเจอกันคราวนี้ไม่เหมือนคราวก่อนครับถอนแค้นได้สำเร็จแน่ฮะ คู่ที่2ครับจัดไปกับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเก่งในบ้าน2ประตูหน้าผ่านน้องใหม่ได้ฮะคู่ที่3ครับฝ่าความวุ่นวายไปกับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับมืออาชีพพอจะจัดการน้องใหม่ได้ตามเป้าครับติดสูงตามไปด้วยฮะคู่ที่4ครับ ดูบาร์เซโลนาคึกสุดๆนะครับเกมที่ผ่านมา0-3เกมนี้ก็น่าจะข้ามโจทย์ได้เหมือนเกมที่แล้วนะครับพร้อมกับติดสูงหนีบตามไปด้วยครับจบไปกับวิเคราะห์ฟุตบอล เด็ดคัดเน้นๆจัดไปให้ในวันนี้นะครับชอบเหมือนกันก็ไปด้วยกันครับส่วนคู่ไหนได้ก็สวนเลยนะครับไม่ว่ากันฮะทางเราให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับก่อนจากกันครับขอฝากรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้สู้ต่อไปเคียงข้างทุกท่านตลอดเส้นทางครับขอขอบพระคุณมากฮะสุดท้ายนี้ขอแนะนำช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลที่เดียว จบครบทุกลีกนะครับพร้อมความบันเทิงอีกมากมายปลอดภัยและใจดีมีทีมงานดูแลตลอดนะฮะพี่ๆในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยครับคอยตอบทุกคำถามที่ทุกท่านอยากรู้นะครับสนใจร่วมกลุ่มไปกับเรานะครับแอดไลน์มาที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้ครับและพบกันในกลุ่มนะครับ คนอื่นไม่ให้โอกาสเรายังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอขอให้ทุกท่านโชคดีวันนี้สวัสดีครับ